วายนี่น้ำมันหลายแฮง อีหลี
Cái này
บ่คมเดะ
sang cái này bệ lang bệ gì mà ta bon
มันเป็นน้ำเลยคนมันนะ
เบิ่งนี่ ไปไปละเอ้ยแอนเตียวไง กูก็เมียเรา
สบายดีสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดียามเช้าๆตื่นเช้ามาแล้วก็นึ่งข้าวไว้แล้ว Nongda ก็ลงอาบน้ำขึ้นไปอาบน้ำพอดีข้าวก็สุกพอดีให้เบาพิมพ์กับเบามางเบิ่งเมื่อกี้นี้เบามางยามมองเอ้ยมองบ่ได้ใส่ลมแรงไปใส่บ่ได้เบามางยามเบ็ดก็บ่ถูกจักโตเลยเขาไอเดือนก็ไปหากินไอเดือนเบาเลาะไปแต่เมื่อคืนนี้กินข้าวเมื่อคืนนี้กินข้าวอิ่มแล้วเราก็นอนกับเบาพิมพ์สองคนไอเดือนกับเบาเลาะก็ไปนำกันสองคนแต่เมื่อคืนนี้ยังบ่มาจักเพิ่นไปนอนไสไปหากินแล้วก็นอนแถวนั้นเลยเดะมางกับเบาฤทธิ์ก็หากินแถวๆบ้านพักนี่แล้วก็มาไอเดือนกับเบาเลาะยังบ่มาช่วยเขาช่วยแบบนี้เลยเดะเย็นแล้วเราก็จกใส่ในติ๊บข้าวเย็นเมื่อวานนี้สีดำๆหาเอานอซานไว้อีกแล้ว เพื่ออายๆเพิ่นได้อาหารมาจังหน่อยคันได้สัตว์ใหญ่หาไว้ก่อนว่าคันได้สัตว์น้อยเราก็สิแกงใส่นำกันกับหวายแล้วก็นอซานแล้วก็สิหายอดคอนแคน
Vừa đi mà sang rong này ơi chẳng như này
เยอะแล้วจิ
vừa đi
วายนี่น้ำมันหลายแฮง อีหลี
cái này
บ่คมเดะ
sang cái này bệ lang bệ gì mà ta bon này mà phong vậy
มามันตัดไปลองลอง
bộ đọ che em thì bộ đọ che nhá ở cha anh đi cha nhà che này coi vô khẩu
ลองครับ
đó.
มันนำ ปุ๊บโอเคนี่ดะเลย ไอ้เตี้ยมันก็น่ะมันก็
ไอเดือนกับบ่เลาะก็พากันมาเลยมานอยู่บ่
สบายดีทุกคน
พอได้กินอยู่ได้ตัวฮอนเกือบสิได้ผ่านนะไฟชายนะเบิดก่อน
เห็น เห็นตัวพานหรือบ่เห็นเป็นโตหรือบ่
อันนั้นเชียงมันห้องนะ ประมาณสาวปลายบาทพู้นนานาพานดงจึงใช่ว่าพานดงเชียงมันแหบๆหน่อยหนึงนี่คันพานน้อยเชียงนะแจ้งอยู่
ไปแต่กลางคืนหากมาตอนเช้าแต่หัวแลง
อืม แต่หัวแรงกินข้าว
<laughs> กินข้าว
เมื่อยเมื่อยเมื่อย
ไป
นอนใช้เมื่อคืนนี้
นอนคนผู้เลย
นอน
นอน
บอนขึ้นนะประมาณเกือบสิฮอดสี่หลักแถวเจ้านอนกับแม่เติงแต่เราไปทางนี้นะมันใกล้กว่าทางพุ่นน่ะยังไงสบายแล้วขึ้นไปนอนอยู่พุ่นใครแน่มีแอร์เย็นอยู่พุ่นน่ะเย็นนอนบ่หลับเมื่อคืนนี้
บนกกไม้ อ่า เย็นนอนบ่หลับลม
นอนก็ประมาณชั่วโมงนึงสองชั่วโมงนี่นะนอนไปต่อ
วะนอนกับประชาม่อนวะ
<laughs> อืม
นี่ผลงาน Nongda ได้วายสองยอดแล้วก็
บ่นะบ่กินบ่กินก็ได้นะนี่
มอซาน นี่แต่ไว้กินตอนแรง
อืม ตอนแรงอีก หาเผื่อไว้
ผลงานไอเดือนกับบอลเลาะ ได้ตัวฮอนแล้วก็ตัวฮอก ตัวฮอน
โอ้
ป๊อบ
ปีนี้ปีนี้ได้กินช่องเถื่อเนาะ
แมน
ตอนนั้นเขาได้ช่องโต
สองตัว
มื้อนี้ให้เชียร์แต้มให้บ่เลาะ
กระแซบอยู่ บอลเลาะบ่ได้
บ่เลาะเพิ่นยิงเฮาไปนำผ่านโตโตห้องนะ
<laughs> ไอเดือนบ่ได้
อืม
บอลลึดได้ได้ยัง
เชียร์แต้ม
บ่ได้จากตัวเลย
บ่ได้จักโตเลยผู้เฒ่านี่
บัวผู้
<laughs> ประมาณได้ยามมองยามเบ็ดได้จากตัว
บ่ได้
บ่ได้ <laughs> บ่ถึกลมแหง
บ่ได้ก็ย่าเมาแล้วกินปลา
ลมแหงแล้วบ่ถึก <laughs> เมาป้าหรือเมาหยัง
ใช่ว่าเมาปลาเมื่อคืนนี้
หนู
เมาหนู <laughs> ไฟเคยเมาฮอดหนู
เบื่อกินอะไรเลยเบื่อ
มันกินอันนั้นในมันกินนู่นมันกินหลายอย่างอยู่ป่านี่
แม่น
บางเขตบ่ได้เมาบางเขตน่ะเมากิน
บาร์เลยเปียเพ
ปิ้งบ่สุกแน่บ่
บ่สุกสุกสำลา
บ่สุกปานใดแล้วก็
ตั้งเพื่อบริปิ้งนะจีน้อยเดียวแล้ว
กินเลย
จับมากินเลย
สุพอรักจึงเมา
เฮ็ดอะไรกินพิมพ์
เห็นอะไรกินปิ้ง
กินเพื่อจันมาเลยจันมาบ่กินแล้วมื้อนี้
ปิ้งบ่หรือปิ้งหรือคั่วหรือใด
กินปะจันมาแล้ว
บ่พิมพ์ปิ้งเนาะ ปิ้ง
ปิ้งเขาเว้าน่ะก้อยหรือว่าเพียก็คักอันนี้
แม่นก้อยเนาะ
อืม
ก้อยแล้วก็ปิ้งแน่ สองเทื่อนี่แล้ว ได้กินปีนี้
ก็ละเอานี่
นี่นี่นี่
วิธีลกขนมัน เอาผ้าลกคำบ่มันมีน้ำเจ็บมือ
นี่ หอกก็หอก
ชาวพิมพ์สิลกกระหอกบ่
ก็หอกตัวใหญ่
ใหญ่แม่นกระหอกดงเลยใหญ่
ใหญ่ที่สุด
เออระบุเจอขนาดนั้นเลย
ส่วนหลายถึกแหวสัตว์ตัวนี้ ถึกขาหรือถึกแขนมันนี่มันต้องได้อันนั้นเลยต้องได้
มันกัดมันกัดได้เลย
กัด กัดได้เลย
เรียน
ต้องได้กัดทิ่มเลย
กัดเก่ง จนขาด
คือกันกับตัวเมนเลย
อืมคือกัน
ระวังมือนะพิมพ์
มันเป็นน้ำเลยคนมันนะ
อืม เบิ่งนี่ บ่ได้พอหยังเลยบ่ไปเมื่อคืนนี้นะ
หึพอแต่นู่ กับนกเขา
มันอันนั้นนะลมมันแฮงอีหลี
ไปตามเส้นทางสงครามเขาเจ้าว่า จักสิแม่นหรือบ่เส้นทางสงคราม
แต่บ่ได้เห็นบ่เขากองกองก้อนหินไว้มีแม่นอยู่ดอก โอ้ยผู้เดียวยังบ่กล้าไปแล้วข้อย
บ่กล้าคือกัน
ซอง ซองนั่นใครแน่
Chỗ đó là qua bọn tu nhà cái.
นี่อ่านคนรถได้ดิมือกระคำคำนี่มือปันตาได้ไหมนะมัน แล้วล่ะที่ยังเลยด่ะ เปียตะคูมมันนี่เย็นเจาะ
นี่เน่ตะ
เออครับโอ้ชอบมัน
เออแฮบแฮบเจอแม่ไม่หามางตะ ยาเบะเบะฮะ อากีเจอไป Nongda
ม่วนหลายอยู่ป่า อากาศมันหนาวพอดีนอนอุ่น
มวนอยู่มีอาหารกิน <laughs> บ่มีอาหารกินใส่สิม่วน
อืม บ่ม่วนแล้วม่วนแล้ว
ไปลองเด้อ
ใช้ชีวิตอยู่ในเมืองกับอยู่ป่านี่
ค่อยคิดบ่คือพวกเจ้าคิดเด้อสิบอกให้
อืม
ความมักของคนเฮามันบ่คือกัน
มันต้องมีหน่อไม้ ทำบ่ได้อันนี้กันหน่อไม้ได้อยู่แล้ว
คือกันเบิด
หน่อไม้ก็แซ่บคือกันเนาะ
อืม
บ่คิดว่าบ่คือกัน คือกันเบิดคนเฮา
บ่คือบางคนก็มักอยู่ในเมืองบางคนก็มักอยู่แถวบ้านนอกมักอยู่ป่า
อ่า
มีบ่ผู้บ่มักกินกระหอกมีบ่
อยู่ดง นี่
บ่มี
มี
บ่มี
อะไรประดับสันดัน
Ya tahan triana kapa ye ndo.
บอกแล้วมา มาเราเป็นต้นกัน
Halo ini lo.
ลมแห้งอีหลี
Dia siang ini.
วางเลย
Bueno,
ได้เลย
siang mana? Santai no.
อืม
Oke.
มาลองหนังนี่ หนังมันจะลองแบบ เหนียวๆมันบ่แข็งปานใดแซ่บอยู่ พอแจ่วหากระตำเลยดา
อืม
อืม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 
มานมาน
อืม
บ่คมบ่
แซ่บหลายแซ่บหลาย แก้ข่าว
เอากระสิปิ้งกินสุกเฮาบ่กินดิบ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อใครมักอย่าลืมเดือน
เอาไอเดือนเบาเลาะเบามางพากันเฮ็ดแล้วจัดแล้ว
มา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  ซอยจุซอยจุพี่น้อง
มา เก้าโมงสิบโมงแล้วยากแล้ว ยากเลย
ตามเตียวจริงๆ เอาเลย
เกือบมาเตียวโมงฮะ
อืม
นี่ก็เห็นนี่ก็เห็นไหมเดียวนี่ จะพอหรือไปไปละเออแอนเตียวนี่ กูก็มีอะไร โอ้ไม่เที่ยวกัน
ปลาเขาพิมพ์
พอซะ อ่า
สุกบ่หรือดิบพิมพ์
สุกสุก
สุก
เอาแบบเผาเลยเผามันสุก
นะอืม
ดอกบาร์ดอกนัวอีอ๋อน้อง
มีเราใส่ลองนะ มีเราเลยเลยพูดเลยไป ประมาณ
ปิงนก ปิงกระหอก ปิงหนู ปิงตัวฮ้อน
มาทางนี้ก็ยังปีนอยู่
ทางนี้ก็เฮ็ดแจ่วบริด แจ่วตับบ่
แจ่วตับแจ่วตับ
คมคมคมอยู่บ่
สม
สมใส่มะนาว
แม่น สมหรือขม
โอ้ยหอจังน้อยเมาแล้วหาเมาแล้วนี่
ทางนั้นก็ปิ้ง มาเอ้ยอันนี้
สองจอกแล้วได้หอกินสาม
มาลอง
อ่า
จอกอีก
มาลองชิมือ Nongda กับนายพรานไพรแซ่บกว่าปิง
ซ้ำจ้ะ ไอเดือนใส่ยังแหน่มะนาว
อ๋อ
บ่ต้องถามเรื่องแซ่บนี่
ป้าไอเดือนใช้ทั้งมะนาว สีมือไอเดือนไอเดือนหนึ่งปีงเฮา นี่
ไปครับคุณ
สองสาม
ดังนี้หนึ่งปี
หนึ่งปิ้ง ภาษาบ้านเฮาฮ้องแนวใดปิ้ง
อัง
อัง
อัง แม่น ปิ้งกับอังทุกคนภาษาบ้าน Nongda สิฮ้องว่าอัง อังใส่กับปิ้งซีนพอดีบ่
ไวเผา
คือสิอยากข้าวแห้งตามเบิ่ง
พูดบ่แซ่บ
ละลายแล้วครับ
<laughs> บ่แซ่บก็เฮ็ดเอง
เอาน้อย
พี่มือบาวลิดแล้วก็พี่มือไอเดือนไอเดือนทั้งมะเขือในเพิ่น
บ่บ่นี่นายพรานมางนี่นายพรานปลานี่นี่เฮานะเฮานะเบิดแล้วได้เจียวเฮา
มางบ่ แจ่วไอเดือนเบิดแล้ว
อย่าไปทวง
อันนี้แจ่วเบามางนี่แจ่วเบาลิด
มันแซ่บอยู่แล้วเจียวเฮา เฮ้ยระวังนะ อืม
เมื่อกี้
เมื่อ
เมื่อบอก
มานมาพิมพ์กับ Nongda เพิ่นได้กินอาหารแซ่บ ไปแต่ละเทื่อกับเบาหลอดมันจะกินก็ฮอกับปลาเนาะ
อืม
แต่กินพานนี่ มารอบนี้แสดงว่าได้ ยิ่งใหญ่แล้ว บ้านลำมามางนี่เลย
ไม่คิดไปได้
แล้วพร้าวลูกชาย
อายแป๊บนึง
มันติดเรื่องเข้าเขาที่เก้าอยู่
งูเป็นอย่าง งูเป็นอย่างคายเล็ก
อืม
นั่งตัวโรวะ
อืม Rồi giao việc rua
นั่งมัน
นั่งนั่ง
นี่ปิ้งสุกแล้วเอา สิซอยกินอันนี้ก่อนยันเขาพิมพ์อยากเขา
นางฮ้อนหรือนางมัน
นั่งฮ้อน
แน่
ฮ้อนหรือ
เย็นเย็น
นั่งเย็นไอเดือนเย็นได้เมื่อคืนนี้
Anu ketak rena, ketak aneh ketak lagi.
ตามเงาครับ เอ้าสุกเลย Nongda คือ นั่งฮ้อน
ใช้ว่าหอม
เหมาะแน่กับแจตับนี่
อืม คักเด้
เดี๋ยวเบียร์
สิลองแจ่วบะหมัง แบบแจ่วนี่มันแดงๆเฮาแล้วมา
เด้อจ้ะ
มากินแบบเผ็ดๆ
ยาวไปไทยยาว
อืม อร่อยมากๆเลย
ในแจวในแอม
ขันให้กระตะทีขันยากระดี
โอ้ย
ลองแจ่วบาลิตอีกนะ บาลิต
<laughs> ปลาลิด
บาลิต
อ้าวมันเบียร์
นายพันลิตร
อันนี้แจ่วแจ่วตับ
กินหนังเถอะ
เมื่อกินนายวนเลย
อันนี้แจ่วแจ่วยังแจ่วเพียวอ่ะ
บ่มีเพี้ย
โอ้ยเพีย
แจ่วแจ่วแบบใส่มะเขือใส่
ใช้น้ำน้ำเปล่า
มันเปล่ามะเขือ อืมแซ่บเบิด
เชฟเจ้านี่
แซ่บเบิดช่องกินได้
เจียวฮอนะเบิดก่อนนะ
นะเดินดิ
แจ่วไอเดือนเบิดล่ะ
เด้อพี่น้องกินข้าวนำกัน
มาเด้อพี่น้องสบายดีกองเลย
ไปดี
<laughs> สบายดีเอากับท้าวพิมพ์ กินก่อนชิมก่อน เด็กน้อยอยากเขา
มักเขาเนาะเจ้าเนาะ
อืมโอ้ยเจ้ากินเราก็บ่เจ้าก็มักเลย
โอ้ย
จังโมงเลยตอนนี้
<laughs> ยิ้มเป้อมักเข่า
เก้าโมง
เก้าโมงเลย
ลังดา
สิบโมง
สิบโมง อืม
มันก็นอก มันก็นำก็
แบบ
ทำอย่างที่ตั้งร้านเลยก็ไม่คนก็ มันไปจริง แม่ก็เป็นดีเรื่องนี้ค่ะ
เอาหอกก่อน เอาหอกตัวได้แซ่บกว่า
จะไปดูยวนหน่อยไหมบุรุษไปดูใส่ใส่ไหม
แล้วก็ ตัวนี้แซ่บกว่า เนาะ
ไง
ใหญ่แล้วก็หอกตัวน้อย
ใส่เวียนมาใส่ใส่ไหม
แมนเอาหอกตัวน้อยบ่แซ่บปานใดต้องมีว่าตัวนี้แหละแซ่บ กินฮอดจนมาเลยเนาะ อยู่โรงเรียนแต่บ่มีอาหารกินหาอยู่ป่าแหละมี แล้วมาไปโรงเรียนอยู่โรงเรียนนะกินแต่ผักบุ้ง คันมีเงินก็มีอยู่แนวขายเขาขายแถวนี้ แต่ว่าเขาซื้อตลอดเขาก็ บ่มีเงินเขาเรียน
นี่บางที
นี่พิมพ์
อืม
ซีม
เจ้าบะมาง
เจียวประมาณ
ไม่ใช่มีดเฮาคือสามเลย
โอ้นี่เนี่ยไปเลยเอ้ย
มีดบ่แม่นมีดของผ่า
เต้เต้เต้นี่เต้
อยู่ได้อยู่ได้ Hello
Where are you from?
I am from
I am from
I'm from
เช็ดดาวเช็ดดาว
นั่งลง
นั่งลงนั่งลงกินข้าว
ที่บอก
อืมเช็ดดาว
กินข้าวพิมพ์ แซ่บบ่ แซ่บ กินหลายๆจึงตุย บ่ได้ออกป่าดนเลยจอยแถวพิมพ์
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ กินข้าวน้ำเสือแดง ใช้เสือแดง
ผมแดงเสื้อแดง
เท่านี้เสือแดง บ่อืม เป็นขาว
เอาละ เสือดำ
โอ้
ดำบ่
ตามปีลี่
แดงซอง อิ่มคักอิ่มแน่ อิ่มแท้อิ่มบา
อร่อยอร่อยนึง
อร่อยมากๆเลย ไม่ต้อง สักอัน ลมแห้งอะลี เฮาก็สิพากันย้ายบ่อน ไปหากินทางนั้นอีก แต่บ่เป็นหยังดอกลมกะเพื่อใหญ่ ตอนนี้ก็พากันกินข้าวอิ่มแล้ว กินข้าวอิ่มก็สิพักผ่อนก่อน ประมาณ สิบสามนาทีแล้วก็สิพากันย้ายบ่อนไปบ่อนใหม่อีก หากินบ่อนนี้ก็ม่านอยู่ แต่ว่าเฮาก็สิย้ายบ่อนเพราะว่าอยู่นี่นะลมแรง กลางคืนก็ Nongda เมื่อคืนนี้ก็หนาวหนาวแรงแบบว่าบ่ได้ถือผ้าห่มมามีแต่แผ่ก็สำหรับวิดีโอนี้ Nongda ก็สิขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนก็ขอบใจพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคนที่ติดตามคอมเมนต์คอยให้กำลังใจ Nongda มาตลอด สำหรับวิดีโอนี้สบายดีบ๊ายบาย เอ๊ะเต็มนา
Lại ạ.
หนาวบ่
Nào.
หนาว
Luôn. Ngay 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 ngay.
ฮอดอยู่พี้แล้วบ่มีลม ลมบ่แรง
มาลัด
น่ารัก
เตอโต
Này bon hả?
เออนายเดินมัน ต้อยระบาย
Nhà so sao bài phạt.
นี่
บ่เอ้ยตัวกันนี่แล้วมันตัวแกได้มีจอดเมื่อกี้
น่า
ฮอดบ่อนที่สอง
โอ้ย
เอ
แล้ว
อตัวตัวไหน
บ่อนพักบ่อนที่สองบ่มีลม
cái dương gì nhà
นี่
nhàไปข้างก็ได้ก็มันแน่